รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับคำพยากรณ์นะครับก็จะเป็นคำพยากรณ์ของภาพรวมนะของทั้งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะเป็นการออกคำพยากรณ์โดยการใช้ไพ่นะครับ ครับอารมณ์ของภาพอารมณ์ของไพ่นะครับให้รายละเอียดของเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการพยากรณ์ก็ต้องมาเลือกไพ่กันก่อนนะครับครับก็ไพ่เนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่สามกองนะครับก็จะเป็นกองที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสามนะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมกันนะครับ ครับภาพรวมของเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะครับก็เราดูจากเดือนที่ผ่านมาก่อนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าตัวท่านเองก็คงจะต้องเรียกได้ว่ามีการตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในใจอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับว่าอยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้อยากจะเรียกว่ามีเงินเก็บหรืออยากจะทำอะไรซึ่งเป็นเป้าหมายที่เซตขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่ายังเดินทางไปตามเป้าหมายเหล่านั้นอยู่นะครับยังต้องเพราะว่าไอ้การที่เราจะสามารถสำเร็จกิจการหรือทำตามเป้าหมายให้สำเร็จได้เนี่ยมันก็คงจะต้องมีเรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามาประกอบเรื่องราวอะไรต่างๆที่เข้ามามีเงื่อนไขต่างๆอยู่พอสมควรเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปคนเดียวนะครับเนื่องจากจะต้องเป็นการทำงานเป็นทีมหรือบางทีก็มีทีมงานหรือมีเอ่อเขาเรียกสมาชิกในครอบครัวมีอะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะครับดังนั้นเนี่ยการที่เซตเป้าหมายขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าการที่จะบรรลุก็อาจจะไม่ใช่เรื่องปุบปับฉับพลันทันทีแต่ก็มีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีทิศทางหรือไม่มีโอกาสเอาเสียเลยนะครับทีนี้เรามาดูสิครับว่าในระหว่างการเดินทางไปจนถึงจุดเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรสิ่งที่ท่านทำเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่งานที่ง่ายนักนะครับหลายๆอย่างหลายๆครั้งเนี่ยต้องใช้ความเพียรพยายามค่อนข้างมากแต่ตัวท่านเองเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความทุ่มเทเป็นอย่างมากเลยฮะสำหรับการทำสิ่งเหล่านี้งานเหล่านี้เป็นงานที่มีความที่เขาเรียกว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมากแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกเนื้อหาค่อนข้างเยอะบางคนก็อาจจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำข้อมูลเป็นโปรแกรมเมอร์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ได้หลากหลายสาขาอาชีพนะแต่ล้วนแล้วแต่เป็นงานที่เรียกได้ว่าต้องมีความสามารถเฉพาะเจาะจงแต่ถามว่าทุ่มเทไหมทุ่มเทงานค่อนข้างยากนะฮะงานค่อนข้างยากไม่ใช่เรื่องหมูๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ทำอะไรก็ตามต้องอดทนทำอะไรต่างๆต้องทุ่มเทนะครับการที่ตัวท่านทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนก็คงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับคนอยู่เป็นจำนวนมากอยู่ทีเดียว ครับการที่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับคือการทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนอยู่พอสมควรทีเดียวแต่ถามว่าตัวท่านชอบไหมบางทีตัวท่านก็ไม่ชอบเพราะว่าตัวท่านเองก็อยากจะเอาใจจดจ่อแล้วก็ทำสิ่งต่างๆอยู่เนี่ยกับตัวเองมากกว่าก็คือมีความเป็นตัวของตัวเองชอบทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบมากกว่านะฮะโดยที่เรียกได้ว่า ถ้าจะให้ยุ่งกับคนเยอะๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นคนที่สนใจงานมากนะฮะสนใจงานมากและอยากจะทำงานให้ดีอะไรต่างๆเหล่านี้แต่คือตัวท่านเองนั่นแหละเป็นคนที่เรียกว่าน่าสนใจคนอื่นเขาก็อยากจะเข้ามาเขาเรียกอะไรนะมีส่วนรู้จักมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนสัมพันธ์อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ตัวท่านเองเนี่ยต่างหากนะครับก็ชอบที่จะทำงานเดี่ยวๆมากกว่านะครับคือเก็บตัวไม่ถึงกับแบบอยู่ลำพังหรอกครับแต่ว่า ค่อนข้างจะชอบ มุ่งไปในเรื่องของงานตรงๆมากกว่านะครับแต่แหมมีเสน่ห์สักขนาดนี้นะครับจะให้ใครเขาไม่มายุ่งด้วยคงจะยากนะครับทีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอืมให้เขาเรียกอารมณ์ติดนะฮะ ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้งานเนี่ยมันไหลลื่นออกมาได้ตลอดนะครับความเป็นตัวของตัวเองความคิดสร้างสรรค์การทำอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะถ้าทำเต็มที่แล้วเรียกได้ว่าผลของงานสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยมันหลั่งไหลมันพรั่งพรูเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยท่านจึงชอบนะฮะที่จะใช้เวลาอยู่กับงานให้มากนะครับเพื่อที่จะได้รับผลของมันเรียกได้ว่ายิ่งทำมากเท่าไหร่ตัวท่านเองก็จะยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับถึงที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับความพึงพอใจจากการทำงานไม่งานของท่านเนี่ยคือตัวท่านยิ่งทำงานตัวท่านก็ยิ่งเป็นที่ดึงดูดคนอื่นเพราะว่าความสามารถของตัวท่านเนี่ยมันดึงดูดคนเหล่านั้นมานะครับอยากจะเข้ามาใช้บริการอยากเข้ามาร่วม ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ท่านทำอะไรทำนองนี้นะครับก็เรียกได้ว่า <laughs> มันก็ขัดขัดกันอยู่นิดอยู่ในทีนะแต่ว่าเอ้าถึงสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็จึงนำความความพึงพอใจของผลลัพธ์ของผลได้ในเรื่องต่างๆในสิ่งต่างๆที่ตัวท่านเองจะได้รับตัวท่านเองจะได้มีนั่นเองนะครับ ครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าทางเลือกของแต่ละท่านนะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าจังหวะนี้ก็คงจะเหมือนกับว่าต้องการที่จะริเริ่มต้องการที่จะเดินทางนะครับ คือการเดินทางการที่เริ่มต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะหมายถึงการที่จะทำสิ่งใหม่ทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ยังไม่ได้กำหนดเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่แต่ไม่รู้ละอยากทำสิ่งเหล่านี้เรียกได้ว่าทำกันไปตามใจตัวเองเต็มที่เลยทีเดียวการเริ่มต้นเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสอยู่เพราะว่าโอกาสของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนี่ยแน่นอนพอเราเริ่มทำอะไรบางอย่าง ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นไปได้หลายทางนะดังนั้นเนี่ยเอาที่ท่านชอบใจนะครับเอาที่ท่านชอบใจเพราะจังหวะเวลาตรงนี้เนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไพ่เริ่มต้นการเริ่มต้นเมื่อเริ่มด้วยไพ่ใบนี้ผมก็มองว่าโอกาสมีหลากหลายจริงๆสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับก็ สิ่งที่ท่านทำก็ เรียกได้ว่าจะต้องเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไปนะครับ โอ้เรียกว่าตอนทำนี่ทุ่มเทมากนะครับก็ทำมาแล้วเนี่ยคนเองเขาก็เห็นคนเองเขาก็ เขาชื่นชมอ่ะเนาะเออดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ทำงานมันมาเต็มที่มาเข้าขั้นมอมแมมกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าผลสำเร็จผลสำฤทธิ์เนี่ยเรียกได้ว่าได้เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ จะได้รับคำชื่นชมนะฮะคำชื่นชมต่างๆเหล่านี้ก็เรียกได้ว่าย้อนกลับมาเป็นเรื่องของความสำเร็จในส่วนอื่นๆด้วยย้อนกลับมาเป็นเรื่องของผลตอบแทนผลประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันฮะไม่ใช่ว่าเอ่อจะไม่ ไม่ไม่ไม่ได้รับผลตอบแทนดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าไพ่ที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะเรียกได้ว่าชอบปลีกตัวมาทำงานมากกว่านะความมีความสัมพันธ์กันมากจริงๆนะบางครั้งไพ่ใบล่างกับไพ่ใบบนเนี่ยมันก็เกิดการเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับอืมอันนี้เนี่ยใบล่างใบบนนี่คล้ายกันเลยนะครับเรียกได้ว่ามีความเป็นติดสูงมากทีเดียวนะครับเขาเรียกได้ว่าอยากจะต้องไปมีจุดมุ่งหมายอะไรในใจอยู่สักอย่างนะฮะมีจุดมุ่งหมายอะไรในใจอยู่สักอย่างแล้วก็เรียกได้ว่าต้องไปให้ถึงจุดหมายต้องทำในสิ่งเหล่านั้นให้ได้นะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีอุดมคติสูงนะครับความคิดความอ่านเรื่องต่างๆเนี่ยสูงทีเดียวนะแต่ลักษณะของตัวของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นที่ดึงดูดด้วยนะฮะเพราะว่าลักษณะที่ไม่เหมือนใครต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นที่เขาเรียกอะไรน่าใกล้ชิดแล้วก็น่าคบหานะครับเอาก็ขอให้การเดินทางหรือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะ เป็นไปได้อย่างที่ใจคุณต้องการเลยทีเดียว ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมองมองดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าตัวท่านเองก็เริ่มที่จะมีโอกาสใหม่ๆนะครับหรือเป้าหมายต่างๆที่ตัวเองเนี่ยได้เซตเอาไว้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่นะที่ต้องทำอยู่ดังนั้นเนี่ย จะมุ่งมั่นไปในการทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากกว่านะครับเข้าคันหรือบางทีเหมือนจะแยกตัวออกไปเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วจะได้รับความสำเร็จครับสุดท้ายแล้วก็จะได้รับความพึงพอใจดังนั้นเนี่ยก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับประสบความสำเร็จสมดังที่ได้ตั้งใจหวังไว้ทุกประการเลยนะครับชาวลัคนาราศีมีน